เอามาต่ออีกสิบหก ห้า แล้วก็เก้า
ลูกหลานที่มาบนบานศาลกล่าวนะฮะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ
อันนี้สิบหกไหม
ไม่ว่าอิสราเอลกวางเจาเกาหลีไปกินมาม่า นะไปโซนยุโรปอเมริกา
จ้า
นะฮะ
มาวันนี้แล้ว
ก็มาบนบานศาลกล่าวที่นี่แหละครับ ประเทศไทยนี่ไปกันหมดทั่วโลกนะครับไปทำงานต่างประเทศเยอะ บ้านเชียงหวางนี่เยอะที่สุดครับ ทำเงินเข้าหมู่บ้านปีหนึ่งหลายสิบล้านบาทนะครับผม จากนั้นบ้านเชียงหวางจึงเป็นหมู่บ้านที่ร่ำรวยนะจากอิทธิฤทธิ์ของปู่นี่แหละ อ่า
สิบห้าเก้าบ่แม่ เก้านับบ่
เป็นหมู่บ้านที่ร่ำรวยด้วยเงินด้วยทอง
มาตัวมา
อืม
ลูกหลานตัว
นอกจากร่ำรวยแล้วก็ ยังเป็นหมู่บ้านที่น่าดูชมนะสงบ เยือกเยือกเย็นนะฮะ
มาตุ่มมาโฮมเด้อขอเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรงลูกหลานก็ได้ ขอเจ้าขอเทพธิดาหน่อยมาเด้อปู่เด้อก็เชิญมาเด้อ
เมตตาก็ทำหน้าที่เล่าให้ปู่นะครับผมบอก กล่าวเล่าสิบ อันนี้พี่น้องทั่วประเทศ คงไม่เคยเห็นนะครับผมว่า พิธีกรรม ความสัมพันธ์ระหว่างบรรพบุรุษ นะกับลูกบ้านหลานเมืองเป็นยังไง
จ้า
ยังไม่ทิ้งกันนะฮะบรรพบุรุษก็ยังติดตามลูกหลานอยู่ นะครับ
มาตุ่มมาโฮมเด้อ
นะปู่มากล้องจับแล้วครับผม
ห้าวัน
กล้องจับปู่แล้วเห็นไหม
คือฟังดำไปเซิ้นมากกับตอง แต่นั่งเจ้านั่งธรณีมา มาตุ่มมาคล้องเด้อเซิ้นมาเด้อ แม่นั่งธรณีก็ได้มาตุ่มมาโฮม
ก็เราก็ให้แม่สังเสียบให้ก็ได้ทั้งนั้นก็ยังนั่นเอาแม่สังเสียบไปแล้ว
อะไรครับ เขาก็เบิ่งตอนนี้เนี่ย โชคดีนี่เลย
เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะไปฟัง
อ่ะแม่จำไต่ให้ได้ดูเนี่ยขอตัวดีนะดู โปรดภัยลูกหลานในมือนะ
อ่า
ลูกหลานไต่แล้ว ไต่แล้ว
สองสี่สาม
สองสี่สาม ซื้อมาขึ้นนี่สามสี่สองมาไต่เลยสองสี่สาม
อ่าก็มีการจุดธูปขอโชคลาภจากปู่แล้ว จับไปแล้วตัวหนึ่งออกตัวใดก็แม่
สองสี่สามจ้ะ
สองสี่สามออกไปแล้วว่าอย่างนั้น มาไต้ชุดที่สองจะได้ตัวไหน
ติดจ้ะติดติดติดจ้ะ
ติดแล้วเอาตั้งตั้งพูละเสียบ
เสียบ
ทั้งทางทูบพูละ
จ้ะ มันจะบังมันจะบัง
เออหันมาทางนี้นะค่อยจะเห็นตัวเลขชัดเจน
ตัวนี้เห็นชัดจ้ะ
เออ
เด่นมากเลย
ยกตัวนี้ก็จะจุดมาแล้ว
จุดไฟจุดเมื่อกี้นะ
อ่ะจุดสองดอกนะครับธูปเสียงทาย จะได้ตัวไหน ออกเมื่อใดล่ะครับมื้ออื่นบอก
มืออื่นจ้ะ
อ่าพรุ่งนี้รวยไว้อย่างนั้น เรามาดูโชคลาภจากเลขธูปของ ปู่ฟ้าหวนเรานะครับผมว่าจะได้ตัวไหน สาธุเด้อปู่บันดลบันดาลให้ลูกเห็นเด้อปู่เด้อที่เป็นตัวใด
มาไหมลูกเสียบไป
เสียบห่างๆกัน
เดี๋ยวลูกเสียบให้
เสียบไม่อ้วนไปเลยให้
เออ
ขออนุญาตเสียบไปเด้อแม่
อ่ะเครื่องที่ตกแต่งมานะฮะ ก็มีเหล้ายาปลาปิ้งนะฮะ เหล้ายาไก่ปิ้งนะครับผม ไก่ย่างนะนำมาถวายมีข้าวมีขันดอกไม้ใช้เทียนแดงนะฮะแล้วก็มีหมากบุหรี่
อ่ะ
เรามารอชม เลขทูปก่อนนะครับผมว่าจะขึ้นตัวไหน แม่จำก็เคลียร์พื้นที่สำหรับวางสำรับก่อนนะครับผม
เอาน้ำเก่าคนเทศถิ่มก่อน
เพราะว่าวันนี้ถวายของเยอะ จะเตรียมซะก่อนนะฮะ
แม่แม่ขันนี่นะอันที่อันแม่บัวนางคำคุณมาเว้าให้อันหลาน แต่ว่าให้ได้ออกโรงพยาบาลเมื่ออันบางวันพุธบางหันอ่ะวันนี้ได้ออกมาแล้วก็เลยมาปรุงจ้าอันเด็กชายอัน ภูริพัฒน์สุรค่ายน้องน้ำโชคกับนางจตุพรสุริยคำวง
ลูกหลาน
ไปคลอดไปคลอดที่โรงพยาบาลค่าย จ้าแล้วก็อันได้นอนโรงพยาบาล บัดนี้เลยมาเว้าปู่ว่าให้หลานได้ออกโรงพยาบาลมา
อืมอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งอยู่ตัวเหรอบ่เป็น
เออบ่บ่แต่ว่าก็สิไปหาหมออีกอยู่เมื่อวันที่หกน่ะหมอสินัดไปเอ็กโคหัวใจแต่ว่าก็ เอาให้ปู่เบิ่งหั่นล่ะบ่ให้มีหยังบ่ให้เป็นหยังอีกเออ
ดีไม่แห้งไปบาด
ให้อยู่ดีมีแห้งโลด
เออให้ปู่น้ำเด้อสิไปหาหมออีกอีพอวันที่
วันที่หกจ้าวันที่หกกันยา
วันที่หกกันยาสาธุสาธุสาธุเด้อกับเพื่อนค่ะเครื่องบินปูเด้อ ล้านหนึ่งสุดตัวเนี่ย เยอะแยะคุณละปูมือนี่
จกปั้นใหญ่ๆเขาด่ะจกหลายๆ
อะไร ได้ละติดของมาข่อยแต่หมกนี้ก็มันบ่
นี่เด้ข้างหลังนี่เด้
อืม
โอ้ยจะติดของงามจ้ะ
ไอจู้
บ่
งามเนาะเขาเนาะ
ไอจู้ ข่อย
จกเอาหลายๆเขาใช่ไหม
ใส่
แม่จำเพิ่นกำลังบริหาร ใกล้แล้วเนี่ย
นี่
เจ้าไปก่อนไปไปไปน้ำกรดฮะ
ให้ผู้เดียว
แมนให้
เออเราให้ใกล้
จ้ะ เราให้ใกล้ตัว
เออลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งโตไปยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อปู อืม เราให้ใกล้
ถวายต้นดอกไม้เงินนะ อันนี้เพิ่นก็มาจากเมืองนอกไม่บ้านนี่ เพิ่นก็มาถวายต้นดอกไม้เงินปูแล้วครับ
ที่เขาเอาไว้ละ
แล้วแล้วจ้ะแล้วแล้ว
ถวายขันดอกไม้
กอดก็กอดเลยล่ะบ่บ่เออบ้าละ
ตะกี้ตะกี้
เออเออ มาบ่งว่าว่าไงนี่แหละมาหอดนี่แหละให้มาบ่งมาปู
ได้ฮอดโดนแล้ว
โอ้ยสองเดือนละสามสามเดือนแล้วหอดเนาะ
ผมว่า
บ่งว่า
เรื่องเอาเงิน
เออ
ได้มา
เออได้บ่วันนั้น
ได้แล้วไม่ได้หลายดอกเพราะได้นั่นละ
เงินโคสี่บ่เงินคืนบ่
อันนี้
อันนี้แม่เจ้า
จำจ้ะ
อ่า
จำนี่ปู
อันให้ปูก็ตั้งหากอันไม่จำเพิ่นก็ถวายตั้งหากได้เห็นบ่ เอาไว้นี่ก่อนว่าซั่น ไม่จำว่า อันเล่าปู
ไม่แห้งได้รอบบ่งมาละได้ละ
ท้ายปูก็ผูกแขนป้ายแดงให้แล้วครับ
เลขละมือเนี่ยโอ้
เออ
แม่แม่มาไป
ฮะ
เมืองเราปู
แล้วปูนี่ละลูกเนี่ยใส่ยกบ่ายยุ่งเสร็จละปูน่ะ
อ่าไม่หรือยังครับผมขอดูตัวเลขหน่อย ถูกไหมหรือยัง
มื้ออื่นอีกออกเด้อ ผู้ใดด่าตาดี
สองสี่สาม
ตัวตัวตัวหนึ่งมาแล้วเจ็ด
มาแล้วเจ็ดกับแปดนะดอกดอกหนึ่งมาที่แปดดอกหนึ่งมาที่เจ็ด เจ็ดหรือสองวันนี้
ไหน
เพิ่นไปก่อน
เจ็ดนะ
เขามาเขามาไปตามคิว
อ่ะไปแม่
เดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวจานเขา
เขาแม่มีบ่แม่นบ่
เออจานเออเอาจานเขายาย
แม่แดงนี่มาปงให้
อันมา ปงอัน
น้อง
ให้บ่แม่นน้องหลานบักน้องมันบ่เศร้า
โอ้
ได้คุณว่าอยู่ปู่บอกให้ไปเว้าดูดูเล่นคือเก่าปู่แหงหนัก อีน้องไผ่
ฮะ
อีน้องไผ่นั่นล่ะอีแววหั่นน่ะ
เมียผู้ใดเมียบ่ดอกไม้
เอออยู่
เมียบักนัดบ่
อยู่ประเทศไอซีแลนด์ครับผม
อันนี้เฮ็ดจังไดอันนี้ไปก่อนบ่ปู่
เอาไปแล้วจะให้เราเดี๋ยวใส่มือแล้ว
อันนี้
เออแล้วเฮ็ดให้เลย
อันหลานใต้เนี่ยเพิ่นสอบอันของก็สอบได้ดอกอันเอียงก็พาสปอร์ตเขา
เออ
ก็เลยมาเฮ็ดให้เขา
อืม
ให้มันแล้วอันของพ่อของแม่อันให้ปู่ไปตีมือมันจะให้ให้มันเศร้าให้แน่
เอา
มันหลบบ่เศร้า แม่มันน่ะเล่นหนักกว่าเก่า
เรียน
ผัวเทิงเว้าเทิงไห้เมื่อใดก็ได้โทรมาบอกแต่เอื้อยฟัง
เรียนยาบ่
บ่แม่นนาเล่นอันสล็อตเล่นอีหยังอยู่เมืองนอกหั่นน่ะปู่เล่นเสียเงินหลายๆน่ะ
ออนไลน์เล่น โทรศัพท์นี่ละเสียเงินเสียเงินหลายๆ
เสียเงินหลายเด้
อันนั้นละอันก็มาโป่งพูดได้
อ่าปู่ก็รับ เครื่องสวยถวายไทยทานน้ำจอกน้ำจันทร์ขับหมากกอกยาเรียบร้อยนะฮะ
สาธุสาธุเด้อ
ปู่ก็จะพูดให้ละครับ
ลงมาส่งให้
บักกันกิษดาแม่แดงแม่งวนนี่ละ
กิษดาแม่แดงแม่หวนเด้ออีพ่อลูกหลานลูกหมูมุ่น
ลูกพ่อเฮือนพุ่นละ บักลูกพ่อเฮือนพุ่นละ
เออ เออ
เอกสาร
อันผู้เป็นคือวางไหนก่อนอยู่ไส
อยู่เมืองนอกน่ะอัน
อยู่เมืองนอก
อันนายกิษดาดวงจันทร์
ประเทศไอซีแลนด์
นายกฤษดาลงเอาเป็นผู้ชายบ่
อันผู้ชายเอกสารอันผู้สอบวี่เขาได้น่ะ
เออ
อันเราสอบวี่เขาได้เขาผ่านแล้ว
เออผ่านแล้วก็เลยมาโผงน้ำกันนี่ละ
จ้ะแต่ว่าของของแม่นเบาปูไปบ่ทันเศร้า
เออ ฮะ
แม่น่ะบ่เศร้าเล่นอันที่มาบอกปูว่าให้มันเศร้าเล่นการพนัน
เออให้เศร้าเรียนนะ
ตีตี
เออย้ำอีก
ตีมือรถ
ปู นางสาวหยัง
นางสาวแววตาเอกสาร
นางสาวแววตาเอกสารเดี๋ยวนี้เล่นออนไลน์เสียเงินหลายปูปูก็สิหูจักอยู่ดอกออนไลน์อีหยังก็ได้
เขาเล่น
เล่นไพ่ไฮโลเล่นหยังทุกสิ่งทุกอย่าง
สัตว์รอดสัตว์แรกอีหยังบุ
ให้จับมือออกให้สีห่างๆ
มักเล่น
เศร้าอีหลีพุ่นละ
สิลงบันไดก็ตบมือไว้
เอออย่าไปเล่น
ให้มันเศร้าพุ่นละ
อืม ให้ตบมือไว้เลยพอ ให้เป็นรอย จับหยังก็อย่าให้อย่าไปลง เออท่านเขาว่าหยังก็อย่าไปลงเด้ออีพอเด้อ
ไปแต่งไว้ที่เอ้ยสมความปรารถนาของเฮา
อืมลูกหลานอยู่เมืองนอกเสียเงินหลายบ่มีเงินมีคำสิส่งมาบ้าน
เบิ่งดู
หาแม่แดงให้ลูกหลานเศร้าซะ
เออข่อยคือมี
ลูกไผ่พอเฮือนนั่นล่ะ
หาเงินก็ได้ลูกไผ่หลานไผ่น้องไผ่เด้
หลานไผ่น้องไผ่นี่ล่ะปู
ออีพอ อืมให้น้องชายลูก
ไม่ไม่จากคนหลักจะมาตามคิวดิ
อ่ะขออีกนะครับผม
จะมาก่อนเฮ็ดก่อน
เออจะมาก่อนเฮ็ดก่อน
ก่อนเลย
คอยลูกยากคอยยังสั่นในเด้อ
เอา
ขันกูจูกาจาไปด้วย
ขันที่สองไปแล้วต่อไปขันที่สาม
อะไรมันจะมือติดละ
อืม อ่าหยับเข้ามาเลย
หาบางตัวที่สามของ
อ่ะ
เออ
ศูนย์อะไรเนี่ย ตั้งจะตั้งไม่ตั้ง
ขันลูกซ้ายโอ้ครับกล้วยบานเนี่ย
ใช่ เราคืออยาก
ทางใดคือกันดีเนาะ
ไว้ก่อนแต่ว่าเรียน
เออ
แดงดอก
ก่อนแต่ว่า เราคืออยากเรียนก่อนเลยเหรอ
เออเป็นของลูกชายอยากไว้เลยเนาะ
นี่ต้นดอกไม้เงินนะครับผม
เบิ่ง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 ตัวไตจะไปตาดีเนาะ
ผลหมากลาก ไก่
เบิ่งตัวใด
เหล้ายาปลาปิ้ง
งัดกินเล็กน้อยละกี่
ฟังลำมวนก่อน
นั่นเออนั่นนะ
ฟังลำมวนนำแม่บีบ่ได้มาบ่ ข้าไปเลี้ยงงัว
อ่ะตอนนี้เลข ธูปขึ้นแล้วนะครับเด้อ เออเลขจุดธูปเสี่ยงทายขึ้นแล้วนะครับ
เออ
ตัวแรกขึ้นแปดหกเก้านะฮะตัวที่สองเพิ่นจุดเมื่อคืนนี่สองสี่สาม
แม่เมื่อเสาร์นี่ค่ะ
จ้าแม่นี่แล้วเนี่ย
มือเศร้านี่ครับผม
เราจะกิน
โตต่อมานะธูปต่อมาเจ็ดศูนย์ห้านะผมก็เลยเขียนเป็นเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
จานพัน โอ้ จังสี่ได้แหมบางหันว่าเป็นแดงๆเออ โอ้อยู่ดีไม่แห้งได้ละ
ใช่ล่ะ
เออ ยังได้ห่มอยู่เด้อเผาห่มเด้อ <laughs> อย่าเครียดเด้อละ <laughs> ยายได้ห่มก็ว่าได้ห่มเด้อเผาห่มเมียโตน่ะ เออ เออบ่แม่นเมียนี่เด้เมียก่อนพุ่นน่ะอย่าเครียดได้อละลูกไข่นั่งอยู่ดี
เจ็ดศูนย์ห้างามนี่แม่เจ็ดศูนย์ห้านี่
เบ้าโป่งรถ
โตมันจะออกตัวนี้แหละนี่เจ็ดศูนย์ห้าห้าเจ็ดศูนย์
หาเงินลำๆรวยๆเด้อ
แปดหกเก้า
มาเฮ็ดต้นเงินให้แล้วล่ะเนี่ยเห็นบ่
อ่าธูปเสียงไทายก็มีประมาณเท่านี้แหละครับผม
เออ
สี่ธูปอ่าพิจารณารับฟังนะ
ไอเดียวกับโยงสั่น
อ่าเลขธูปขึ้นแล้วก็ จะขอยุติรายการบันทึกเทปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เอฟ ซี แฟนช่องก็พิจารณากันดูนะฮะ ว่าจะมาได้ตัวไหน
เข้ากะ ออกดีเนาะอืม
เงินทองก็ออกปานนั้นล่ะนะ
เออ อยู่ดีไม่แห้งเด้อล่ะเด้อนี่เด้อ
หมอลำก็ให้มาแล้วล่ะ
อืมหมอลำก็ได้
โอ้คนมีหมอลำ
เด้อล่ะเด้อ
มีหมอลำตัว
แห้งจ้า อ้าว
อ้าวขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับ ที่ทำการปู่ฟ้าหวนบ้านเชียงหวางนะฮะ ชีวิตก็ยังดำเนินไปทุกวันทุกวัน นะครับการสื่อสารทางวิญญาณก็ดำเนินไป ทำมาหากินกันไปนะ บรรพบุรุษลูกหลานทำบ้านหลานเมืองนะ อาหามลาเด้อปู่เด้อ อาโอ้ปู่แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นบานเห็นไหมครับผม เวิบเวิบอยู่หุ่น อ่ะอำลากันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ